วันนี้เราอยู่กับ Everest สิบนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ดีเซล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ในส่วนของตัวแรงบิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้พี่ๆชมพร้อมกันครับว่ารถคันนี้นะฮะฟังก์ชัน ออปชันอะไรบ้าง ก่อนจะรีวิวนะครับ ฝากพี่ๆทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของเราด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับตัว รุ่นพิเศษรุ่นนี้นะครับสำหรับตัว Everest สิบ นะครับ มีการติดตั้งในส่วนของกระจังหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าของ Ford นะครับจะมีโลโก้ F O R D นะครับ ประมาณนี้เลยเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวรังผึ้งนะฮะมีรู รับอากาศขนาดใหญ่นะครับ เพื่อจะเข้าไปในระบายในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ ตรงฝากระโปรงครับติดตั้งตัวอะคริลิกคำว่า Everest เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ นะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ทำสีพิเศษนะครับ เป็นการ wrap สีพิเศษนะฮะจะเป็นสีเทาสว่างมาแบบนี้เลยนะครับ ทั้งคันนะครับ นะฮะสามารถที่จะเลือกเป็น wrap สีอย่างอื่นได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาแรมโบนะครับ สี silver นะครับหรือสีเทาซาตินได้หมดนะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้าครับ ตัวรุ่น Everest สิบ นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ลักษณะตัวโคมไฟจะเป็นลักษณะเป็น C-clamp มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันแบบนี้เลยนะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ ตัวนี้สามารถมีระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ แล้วก็สามารถที่จะปรับหลอดไฟ <coughs> ได้ทั้งหมดสี่ระดับนะฮะ ไฟตัดหมอกครับ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกหลอด แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะนะฮะและที่สำคัญตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวรุ่นที่เป็นตัวเริ่มต้นที่มาพร้อมกับ Cruise Control นะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวล้อแม็กชุดเดิมครับ จากโรงงานตัวนี้จะเป็นขอบ สิบแปด ลาย two-tone แบบนี้เลยนะครับ ตัวดิสเบรกหน้า แล้วก็ดิสเบรกหลังนะครับ ในส่วนของตัวเบรกนะ ในตัวยางครับ เป็นตัวยางของ Goodyear นะครับ ตัวซีรีส์ยางครับ หน้ายางอยู่ที่ สองห้าห้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของแก้มยางตัวนี้จะอยู่ที่ หกสิบห้า ครับ ประเภทยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นประเภท เอช ที นะครับ ก็เหมาะสำหรับในส่วนของวิ่งถนนในเมืองถนนดำนะครับ เก็บเสียงได้ดีเลยนะฮะ ในส่วนของช่วงล่างเอง ตัวนี้จะเป็นโช้ค monotube มาพร้อมกับตัววัดลิงก์นะครับ ก็เพิ่มความเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะมาพร้อมกับบันไดข้างสีดำแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อม กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แล้วก็ที่สำคัญฮะกระจกสามารถปรับทิศทางได้สี่ทิศทาง แล้วก็พับกระจกแบบอัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับกุญแจรีโมทสองดอก มาพร้อมกับปุ่มสตาร์ท แล้วก็ที่สำคัญครับ มาพร้อมกับกุญแจ keyless นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปลดล็อกล็อกรถแบบ สะดวกสบายนะ ตัวนี้นะครับเราหลังคามาพร้อมกับตกแต่งเป็นสีดำด้านนะ แบบนี้เลยแบบสปอร์ตสปอร์ตนะ แล้วก็ที่สำคัญครับฝาถังน้ำมันตัวนี้ก็ใส่ตัวครอบฝาถังน้ำมันเป็นสีสีดำแล้วก็พร้อมกับโลโก้เอเวอเรสต์นะครับ มาเรามาดูในส่วนของด้านท้ายรุ่นนี้กันนิดนึงครับ ก่อนที่จะเราจะมาดูในส่วนของภายในนะ เราเริ่มตั้งแต่ตัวสปอยเลอร์กันก่อนนะครับ ตัวรุ่นนี้นะฮะทาง Ford เขาให้เป็นตัวสปอยเลอร์มากับตัวรถแล้วนะฮะนี่ที่สำคัญครับมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามนะนะครับ ด้านท้ายครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แบบครึ่งดวงประมาณนี้นะฮะนี่สองฝั่งเลยเป็น แอล อี ดี นะครับและที่สำคัญครับตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับถอยจอดก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ แล้วก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยคือเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะครับกล้องมองหลังตัวนี้มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถโชว์ และสามารถโชว์บนจอ Sync โฟร์ เอ ในส่วนของตัวกลางก็เพิ่มความปลอดภัยเวลาลูกค้าถอยจอดนะครับ นะฮะแล้วก็ในส่วนของประตูท้ายตัวนี้จะเป็นประตูท้ายที่เป็นโช้คปกตินะครับนะประมาณนี้ นะครับ นี่เลย นะครับเปิดปิดได้แบบสะดวกและที่สำคัญครับ ด้านหลังนะครับสามารถพับเบาะนะฮะเพิ่มพื้นที่ในส่วนของตัว วางของได้อย่างสะดวกสบายแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญครับตัวนี้ยังสามารถที่จะ ชาร์จไฟนะสิบสองโวลต์ในส่วนของด้านหลังด้วยนะครับ นะ ด้านหลังจะมีไฟ ส่องด้านท้ายให้ด้วยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเครื่องมือนะครับเครื่องมือ ในตัวรถนะครับสามารถเปิด ใช้งานได้ด้านท้ายแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับยางอะไหล่จะอยู่ด้านใต้นี้นะครับ ในส่วนของประตูท้ายก็เปิดปิดแบบสะดวกแบบนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ภายในกันนิดนึงนะครับมา ในส่วนของภายในของตัวรุ่น Everest สิบนะครับตกแต่งจะเป็นโทนสีดำ ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลหน้านะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็ภายในทั้งหมดจะเป็นโทนสีดำนะครับตัวนี้พิเศษก็คือเบาะคนขับตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้แปดทิศทางนะครับแต่ถ้าฝั่งผู้โดยสารก็จะเป็นในส่วนของตัวแมนนวลนะครับตัวเบาะนะเรามาเริ่มในส่วนของตัว พวงมาลัยกันก่อนนะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับนะฮะสามารถที่จะซับแรงกระแทกเวลาเราวิ่งถนนขรุขระแล้วก็ที่สำคัญหนักเบาตามความเร็วของตัวรถนะครับสามารถเลือกระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติหรือ Cruise Control ได้นะครับตัวนี้นะแล้วก็ที่สำคัญครับ ตัวนี้นะอย่างที่บอกมีปุ่มสตาร์ทแล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดในส่วนของไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของกระจกด้านข้างตัวนี้สามารถที่จะ control แบบ auto ได้เลยนะครับ หน้าจอตรงกลางครับเป็นหน้าจอขนาดสิบนิ้วนะแบบหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะที่สำคัญตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Ford App นะฮะสตาร์ทรถจากโทรศัพท์มือถือ สามารถที่จะเช็คตำแหน่งตัวรถจากโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ นะฮะตัว แอร์ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ติดตั้งในส่วนของแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับไม่ต้องกังวลจะต้องใช้สายในการเสียบชาร์จแบตนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับเกียร์ manual บวกลบได้ด้วยนะครับและที่สำคัญเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรกออโต้โฮให้อีกด้วยนะครับ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หมด สี่ โหมดครับ โหมดปกติ โหมดประหยัดนะครับ โหมดลากจูง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะมาพร้อมกับระบบ Start Stop นะฮะอันนี้คือในส่วนของตัวรถรุ่น Trend นะครับ มาเรามาดูในส่วนของโปรโมชั่นปิดท้ายนะครับ นะโปรโมชั่นปิดท้ายสำหรับตัวรุ่น Trend ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่า โปรโมชั่นตอนนี้ส่งท้ายปีเลยนะครับ จากราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ย้ำราคาอีกทีนะฮะหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะตอนนี้ เราได้จำหน่ายราคาพิเศษนะครับนะฮะราคาพิเศษเรือเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจะได้รับส่วนลดจากราคาตัวรถทันทีนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่น แปดพัน บาท ในวันที่เราจัดไฟแนนซ์นะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นคุ้มค่ามากนะครับ ลูกค้าที่สนใจสำหรับตัวรุ่น Trend นะวันนี้ในราคาหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะยังไม่พอรันสามารถจัด นะฟรีชุดแต่งสำหรับตัวรุ่นนี้นะฮะชุดวิเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กเปลี่ยนเป็นขอบ ยี่สิบ ให้อีกด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นนี้สามารถ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ อยากได้ใบเสนอราคาจากรันก็สามารถติดต่อนะฮะเบอร์โทรหรือพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับรันเองอยู่ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ครับ วันนี้เรานำตัว Everest สิบ นะครับในราคาพิเศษ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มาให้พี่ๆทุกคนได้ชมนะฮะลูกค้าท่านใดสนใจจะออกรถก่อนสิ้นปีนะวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะวันนี้ฝากพี่ๆทุกคนนะฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้รันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องขอตัวสวัสดีครับ